ถ้าชื่อคนในวงนะ อ่ะลองคนแรกก่อนเนาะ อ่า ตาออม อันนี้คือตาออม โจริน โอละยากมาก เชี่ยอะไรวะ เหมือนของพี่โจมันแบบมันมีตัวอะไรแปลกๆในหนังสือ ริน วันนั้นเขาเถียงกันอะไรกอกรัน รอละกัน โจริน รินเขียนยังไง อ่ะถ้าเขียนตามที่เฮน่าเขียนได้ตอนนี้คือแบบนี้นะ เออ นี่ไงยอหญิงใช่ปะโอเค ฉันทำไม่ได้ เอ่อ ใครอีกวะ ทีละคนนะ ฝ้าย ฝ้ายน่าจะง่ายสุด ฝ้ายไปละ ต่อไปเป็น ไมค์จำได้ว่าไมค์ต้องเป็นหยด ไมค์หยด โอเค อาอายกับพันนี่แหละยากสุดละ <laughs> คือถ้าอาอายปกติหนูเขียนแบบนี้เว้ย แต่หนูรู้ว่ามันผิด นี่อาอายปกติที่เขียนคือแบบนี้ แต่เหมือนอาอายมันมีตัวแปลกๆอยู่ตรงนี้ อะ อาย แบบนี้ปะ เอาละบอกไฟ <laughs> ง่ายสุดแต่เขียนผิด เออ แล้วก็พัน ของพันยากมาก พัน มันเหมือนมีตัวอะไรด้านหลังแต่ว่าจำไม่ได้นะ โอเคอาอายเมื่อกี้หนูเขียนตัวอะไรไป อ๋อ หนูเขียนตัว <laughs> มัน มันเหมือนเหมือนกันนะ <laughs> โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้รีวิวการเขียนภาษาไทยของแฮนนา ที่ยูผิดคือพวกสระกับพยัญชนะแปลกๆ ใช่ คือแบบ เน้นอ่านง่ายอะ เพราะว่าที่ลาวมันมีแค่ เอ่อ มันไม่ได้ซับซ้อนขนาดนี้ แบบยอหญิงอะไรแบบนี้มันไม่ได้มีไง บวะ <laughs> เออ เหมือนไม่มีนะ อย่าซีเรียสคนไทยยังใช้ถูกบ้างผิดบ้างอยู่เลย ฉันชอบโดนแซวไง แบบบางทีคน reply story มาใช่ปะ แล้วสมมติแฮนนาจะตอบว่าใช่ใช่ใช่อะ แฮนนาจะชอบหลงสองอันนี้ว่ามันต้องเป็นไม้เอกหรือไม้โท แล้วเราก็จะชอบโดนแซวไง แฮนนาก็เลยจะแบบตัดบทโดยการเขียนเป็นคาราโอเกะตอบแทน